สวัสดีครับ ผมอีซูซุเซลล์ศักรินทร์อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับ เช้านี้นะครับมีรถเตรียมพร้อมที่กำลังจะส่งมอบนะครับจำนวนหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น Cab โฟร์ เกรด L นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผมสำหรับรุ่น L นี้นะครับ จะมีให้เลือก สอง ระบบเกียร์นะครับ จะมีเป็นเกียร์กระปุกและออโต้นะครับผม ส่วนเรื่องสีนะครับ เรื่องสีมีทั้งหมด สาม สีนะครับ รุ่นนี้จะมีสีเทาดำก็คือสีนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีก สอง สีจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมสีบรอนซ์เงินเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อ่า แล้วก็จะเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับผมจะเป็นขาวธรรมดานะครับ ขาวไซบีเรียนกับขาวมุกจะต่างกันนะครับผมอ่าบางคนไม่รู้นะครับว่าขาวไซบีเรียนคือขาวเดียวกับขาวมุกคนละขาวกันนะครับอ่าถ้ามาดูรถตัวจริงนะครับ จะเห็นความแตกต่างระหว่างขาวมุกกับขาวธรรมดาเลยนะครับ ว่าข้อแตกต่างมันเป็นยังไงนะอ่าข้อแตกต่างคร่าวๆผมจะแจ้งไว้ก่อน ขาวมุกกับขาวธรรมดานะครับอ่าวัสดุเนื้อสีนะครับ ตัวขาวธรรมดาอ่าเนื้อสีมันจะค่อนข้างที่จะนวลกว่านะครับ นวลกว่าแล้วมันจะไม่มีเม็ดประกายมุกนะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวมุกก็ตามชื่อครับ มันจะมีเม็ดมุกมุกประกายแสงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรากลับมาที่รุ่นนี้ของเราต่อดีกว่า รุ่นนี้นะครับ ตกแต่งชุดแต่งรอบคันนะครับผมพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด อ่าล้อแม็กขอบ สิบแปด เลยอันนี้อ่ามาที่ด้านหน้าเริ่มด้านหน้าเลย ด้านหน้านะครับ รุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะครับผมมีไฟ Run Daytime Running Light ให้นะครับผม อ่า ตัวนี้ออกไปรอจบๆเลย ถัดลงมานะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้มีให้จากศูนย์นะครับผมมีให้จากโรงงานไปเลย แท้ผลิตจากโรงงานเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ชุดสเกิร์ตบริเวณด้านหน้านะครับ ชุดสเกิร์ตบริเวณด้านหน้า จาก S Sporty นะครับผม สีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็เดินเส้นสายด้วยสีดำแดงนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงกระจังหน้านะครับ งานครอบกระจังหน้าสีดำแดงนะครับผม พร้อมโลโก้ อีซูซุ สีโครเมียมนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างกันต่อเลย ด้านข้างนะครับ มาเริ่มที่ไฮไลท์เลยนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายใบพัด เจ็ด ก้านนะครับผม จับคู่กับชุดของแถมนะครับ ฝาดุมสีแดงน็อตแดง แล้วก็ครอบคาลิเปอร์สีแดงนะครับผม อ่า สามารถเลือกสีได้นะครับผมในส่วนของของแต่งพวกน็อตฝาดุมฝาเบรกนะครับแล้วก็ผมให้ความรู้นิดนึงในส่วนของฝาครอบเบรกคาลิปเปอร์ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าไม่ควรติดจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราติดไปมันจะทำให้ระบบตัวเบรกคาลิปเปอร์เราอะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่า ตอนออกจากศูนย์นะครับเพราะว่าเราติดคาลิปเปอร์เข้าไปมันก็จะไปบดบังการระบายอากาศไปนะครับผมในส่วนของคาลิปเปอร์นะอ่า แนะนำนะครับแนะนำว่าไม่ติดจะดีกว่าแต่แล้วแต่ลูกค้านะครับผมถ้าชอบผมจัดให้ได้นะครับผม อ่าตัวนี้มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมทั้งสี่ล้อเท่ากันสเปคโหลดหนึ่งสองครับคันนี้สเปคโหลดหนึ่งสองนะครับ กระจกข้างนะครับผมสีเดียวกับตัวรถแต่ติดชุดแต่งไปตัวนี้มีงานครอบกระจกให้เป็นสีดำแดงนะครับผมอ่าปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถบริเวณกระจกตรงนี้นะอ่าไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผมบริเวณบริเวณกระจกมองข้างสติกเกอร์ S Sporty ครับมีแถมให้ทุกคันนะครับที่ติดชุดแต่งนะอ่าในสองสติกเกอร์นะครับผมหรือลูกค้าไม่ชอบสติกเกอร์ก็สามารถแจ้งผมได้นะครับว่าพี่ไม่ติดสติกเกอร์เนาะอ่า แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับผม คิ้วกันศาสตร์แท้จากอีซูซุนครหลวงเลยสเกิร์ตบริเวณด้านข้างนะครับผม สเกิร์ตบริเวณด้านข้างนะครับผมจากจากอาขอบประตู ฝั่งจากขอบประตูที่นั่งตอนท้ายไปถึงด้านหน้าเลยนะครับผมชิ้นยาวนะครับเดิมครับสีเดียวกับตัวรถ เดินเส้นสายด้วยสีดำแดงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตงานเก็บ detail เล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่ก็จะมีสเกิร์ตอีกจุดหนึ่ง นี่นี่ก็จะเป็นสเกิร์ตบริเวณแก้มด้านหลังนะครับผม แก้มด้านหลังฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวามีเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นคนละชิ้นกับอ่าสเกิร์ตด้านหลังนะจะคนละชิ้นกันนะครับอ่าเรามาดูสเกิร์ตด้านหลังครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับผมเหมือนเดิมครับสีเดียวตัวรถเดินเส้นสายด้วยสีดำแดงนะครับผมพร้อมตกแต่งนะครับผมให้มีดูมีมิติมีดีไซน์นะครับผมใส่ diffuser เข้ามานะครับผมใส่ diffuser เข้ามาเลยอ่า แล้วก็กรอบป้ายนะครับอีซูซุนครหลวงนะตัวนี้ใช้และเฮงนะครับพี่ กรอบป้ายอีซูซุนครหลวงใช้และเฮงนะผมแนะนำเลย อ่า ออกไปนี่มีถูกอ่ารางวัลแน่นอน แกล้งเล่นนะครับพี่แกล้งเล่นอ่ามาต่อที่ของเราตัวนี้นะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับผมทั้งมือจับประตูมือจับฝาท้ายสีเดียวกับตัวรถข้างหลังมีกล้อง built-in ให้นะครับเป็นกล้องมองถอยหลังนะตัวนี้ กล้องมองถอยหลังนะครับ liner มีให้จากศูนย์เลย อ่า ออกไปเนี่ยพี่ออกคันนี้ไปพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย พี่เอาไปขับได้เลยนะรุ่นเนี้ย พี่เอาไปขับได้เลยหล่อๆแบบนี้นะ แถมนี่ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะพี่ ไฟท้าย ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี นะรุ่น L พี่ แล้วก็ใครขับรถไม่แข็งมีเกียร์ออโต้ให้เล่นนะ อ่า ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า อ่า มาถึงที่ด้านในเนาะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ท เครื่องยนต์ให้ให้ทุกๆท่านดูดีกว่า อ่า ประมาณนี้เลยนะพี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ Turbo อ่า วัสดุเบาะนะครับ ผ้ากำมะหยี่นะครับผม ข้อดีคือ อ่า ผิวสัมผัสค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าตัวเบาะหนังเนาะ อ่า ในความคิดผมนะ อ่า ตัวเบาะผ้ากำมะหยี่มันค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าเนาะ ข้อเสียเลยคือ เนี่ย ฝุ่นก็กระจาย อมฝุ่นง่ายครับ อมฝุ่น อมน้ำ อมสิ่งสกปรกง่ายกว่าเบาะหนัง เบาะหนังก็จะข้อดีคือทำความสะอาดง่าย อ่า ทำความสะอาดง่าย ผมลองนั่งให้ทุกๆท่านดูแล้วกัน อ่า บริเวณพนักพิง อ่า ตัวพนักพิงตรงนี้นะ บริเวณ อ่า ที่พักแขนฝั่งคนขับด้านขวาเนาะ อ่า ก็มีปุ่มอะไรเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับผม เหมือนรถยนต์ทั่วไป อ่า หน้าจอนะครับ บอกรายละเอียดชัดเจนนะครับผม วันที่เวลานะครับ แล้วก็น้ำมันคงเหลือนะ อ่า แล้วก็อัตราการกินน้ำมันทริป A ทริป B นะครับผม อ่า แล้วก็มีสัญลักษณ์ไฟต่างๆที่โชว์ขึ้นมานะครับผม อ่า ที่เครื่องยนต์ อ่า มันมีสิ่งผิดปกติหรือเปล่า มันก็จะมาโชว์ที่หน้าจอนี้เลย อย่างเราเอาเบรกมือขึ้นอยู่ อ่ะ สัญญาณเบรกมือก็จะมาโชว์เลยเนี่ย ตรงนี้ตัว P นะครับ อ่า เห็นไหมเอ่ยนี่ ตัวนี้นะ เราไม่คาดเบลต์ก็ขึ้นโชว์นะ แล้วก็ถ้าไฟแปลกๆโชว์ขึ้นมาแนะนำว่าให้รีบเอาเข้าศูนย์ที่ใกล้ที่สุดเนาะ อ่า ค่าไฟโชว์ก็แนะนำรีบให้เอารถเข้าศูนย์ที่ใกล้ที่สุด อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีปุ่มรับสายวางสายนะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอเครื่องเสียงดีกว่า หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับผม รองรับไฟ Wireless Full Option ไร้สายทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นะครับผม อ่า Full Option ไร้สายไปเลย มีรูชาร์จแบต Type C ให้จำนวนหนึ่งรูบริเวณหน้าจอนะครับ อ่า หนึ่งรู ไม่รู้ทุกๆท่านเห็นหรือเปล่านะ อ่านี่ Type C หนึ่งรูนะ ระบบแอร์นะ แบบเหมือนรถทั่วๆไปนะครับผม ระบบแอร์เหมือนรถทั่วๆไป ปรับอุณหภูมิอะไรได้ปกตินะครับ อ่า ปรับความแดง จะไม่ใช่แอร์ออโต้นะ บริเวณคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ คอนโซลหน้า ก็มีลวดลักษณ์ดีไซน์นะครับผมบริเวณคอนโซลมี สีเงินแซมๆเข้ามากับสีดำนะครับผม อ่าแล้วก็คอนโซลหน้านะครับผิว วัสดุนะครับเป็น พลาสติกไฟเบอร์สีดำนะครับผมแล้วก็ทำลายเหมือนเป็น หนังนะอ่าทำลายเหมือนหนังมีช่องเก็บของจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่าเปิดยากนิดนึงนะครับ รถกำลังใหม่ฟิตอยู่อ่านี่ เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับผมตรงนี้ เก็บพระเครื่องนะครับผม อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะเก็บเป็นเงินนะครับหรือจะวางโทรศัพท์อะไรก็ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ไอที่สายห้อยมานี่คือ เอาไว้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะอ่าตัวนี้เดินสายให้เรียบร้อยเลยคือออกรถกับผมไปทุกคันนะครับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับสำคัญมากนะอ่าสำคัญมากมันจะเป็นหลักฐานในการ อ่าให้ ผู้มีหน้าที่นะครับพวกตำรวจหรือประกันอะไรเงี้ยเขาดูหลักฐานว่าอ่าเราเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกนะตัวกล้องนั้นเนี่ยช่วงเดี๋ยวนี้สำคัญมากนะตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์เนี่ยอ่าและอีกอย่างคือตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยเราเสียบปลั๊กแปะปุ๊บมันก็จะบันทึกให้อัตโนมัติเลยแค่เราเปิดเครื่องยนต์อ่ะมันก็จะบันทึกให้เลยแล้วก็ถ้าอ่าหน่วยความจำมันเต็มมันก็จะลบออกไปให้เรื่อยๆเองอัตโนมัติเนาะอ่า โอเคเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลังต่อ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมตรงนี้เป็นสี่ประตูข้างหลังก็จะกว้างหน่อยนะข้างหลังเหมือนเดิมครับเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนเดิม วัสดุนุ่ม ข้อเสียอมสิ่งสกปรกนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นมุมมองด้านหลังนะครับผมผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะขาไม่ติดนะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบขาไม่ติดนะ อ่า จะประมาณนี้เลยครับผมก็ข้างหลังไม่ค่อยมีอะไร มากเนาะก็ อาจจะมีเป็นช่องชาร์จแบต R Type C ให้จำนวนหนึ่งรู บริเวณตรงนี้เนาะ อ่าบริเวณตรงนี้ Type C เท่ากับรุ่นนี้มีรูชาร์จแบต Type C ให้ทั้งหมดสองรู มีด้านหน้าหนึ่งรูกับตรงนี้อีกหนึ่งรูนะอ่าประมาณนี้ แล้วก็มีช่องเก็บของอะไรเล็กๆน้อยๆผมเองก็ไม่รู้ว่ามันใช้เก็บอะไรนะตรงนี้แต่ว่าที่บ้านผมใช้ที่ผมเป็นคนใช้รถอีซูอยู่อ่ะผมก็เวลานั่งหลังผมก็วางโทรศัพท์เอาเงี้ย ใช้วางโทรทรงโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะ เออเผื่อวางแบตสำรองเราชาร์จแบตรูชาร์จแบตเต็มเราก็วางแบตสำรองชาร์จ อ่ะก็เรื่องราวประมาณนี้เนาะสำหรับ สำหรับโปรโมชั่นแคมเปญรุ่นนี้นะสำหรับโปรโมชั่นแคมเปญรุ่นนี้ใช้งบออกรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า แปดหมื่ เก้าพัน บาท ผ่อนเท่าไหร่เหรอ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน xxx อ่า ผ่อนเพียง หนึ่งพัน xxx อ่า อยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ไปปลายๆนะครับผมไม่ไม่ข้าม หมื่นสองพัน นะครับ แล้วแต่ดอกเบี้ยแต่ละเดือนนะครับผมอ่าดอกเบี้ยแพงก็อาจจะทะลุ หมื่นสองพัน นะครับผมอ่าแล้วก็พูดเรื่องดอกเบี้ยไปแล้วอ่าผมแจ้งแคมเปญโปรโมชั่นดอกเบี้ยหน่อยนะ ตอนนี้นะครับ อีซูซุ สี่ประตูทุกรุ่นนะครับผมมีผ่อนรถไม่เสียดอกเบี้ยนะครับผมผ่อนรถไม่เสียดอกเบี้ยคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเงื่อนไขคือเราต้องดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ สี่สิบแปด งวด สี่ ปีนะอ่าสำหรับเงื่อนไขในการใช้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมครอบครัว อีซูซุ นำสำเนามาลดเพิ่มเติมอีกหนึ่งบาทนะครับผมอ่ายังไม่พอพนักงานเงินเดือนนะครับผม เอาสลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนมา รับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมมีทั้งสองอย่างก็เอาไปเลยพี่ สองหมื่น บาทนะครับผม สองหมื่น บาทนะครับผมอ่าแล้วก็เอกสารในการประกอบไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมเพียงท่านมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement หกเดือนแล้วก็สลิปหรือใบรับรองเงินเดือนสำหรับอาชีพพนักงานเงินเดือนนะครับผมส่วนอาชีพอื่นๆค้าขายสามารถทักเข้ามาปรึกษาผมได้เลยนะครับผม จิ้มลิงก์ไลน์นะครับผมหน้าโปรไฟล์ YouTube ผมได้เลยนะครับมีช่องมีลิงก์สำหรับจิ้มทักไลน์อยู่นะอ่าเอกสารก็จะคล้ายๆกันกับพนักงานเงินเดือนนะครับผมอาจจะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับผมบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement หกเดือนค้าขายใช้เหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ว่าค้าขายจะอาจอาจจะต้องลงไปตรวจพื้นที่บริเวณหน้าร้านนะครับผมอาจจะต้องลงไปตรวจพื้นที่บริเวณหน้าร้านนะครับผมส่วนท่านไหนทำชีพอะไรการอยากออกรถขอแค่ทักมาปรึกษาผมได้เลยนะอ่า ยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและก็ไม่กดดันลูกค้านะครับผมและก็ไม่กดดันลูกค้านะครับอ่าวันนี้เรื่องราวโดยประมาณก็ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ